ค่ะ แล้วก็พาน้องมาเล่นน้ำนะคะ โยถือต้นไม้ก่อนนี่แหละ อืม เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
มามามา มาไล่เล่นจังซี่มันสมบูรณ์เลย
เออสงกรานต์
ออกห่างๆมันเป็นหยังอย่ามันจกได้มันบ่บ่เล่นน้ำ
โทรศัพท์ตกน้ำนะ
มามามา ตักตัก ตัก
เออไป อ่ะที่ลงทางแล้ว ลงทางแล้ว เออเออ อืมอืม
มามา
อือฮึ
ใช่
ไปดูน้ำอ้อยเละแม่กับลูกเล่นน้ำสงกรานต์ก็บอกไปตีละจูน เล่นสงกรานต์แล้ว
เออเออ เห็นโอกาสแล้ว
ฝากไว้นำนะจูน เล่นน้ำเลยอ้อยเล่นน้ำเลยเร็วเล่นน้ำเร็ว ฮอนเร็วฮอนเร็ว น้ำพุเร็วน้ำพุเร็ว
มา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 
เล่นน้ำเร็วเออนั่นเออนั่น
มา
มัวแต่เกาอยู่มัวแต่คันอยู่เอ้า
มา มาแล้วมา
บดินแล้ว
เอาเล่นน้ำเร็วเล่นน้ำเร็ว เร็วฮอนเร็วเออตีเร็วเล่นน้ำเร็ว
เอ้ย เออนะคุณเล่นแทนแล้ว นะผู้บอกว่าแม่บรินเด้อเอเลนเอง เนาะ
จากบนสูง โอ้ช้างเล่นกันแล้วนะ
เยี่ยวคันเล่น
ฉันไม่ชอบ
เออ
น้ำพุก็เล่นด้วยไหม วับ
เออลงถังเลย
โอ้ถือขาเฉยเลย น้ำพุมาเฮ็ดอิหยังที่ลึกที่เล่นแท้
นั่นลงไปแล้วเอ้า อ้า
น้ำพุเหยียบมือเจ้าของสินั้น เอ้าเอ้าน้ำพุทำอะไรโชว์เหรอน้ำพุโชว์เหรอเดี๋ยวตกอ่างแล้วนั่นเนี่ย
เอ อ คันตีน
น้ำพุมันโชว์แล้ว
เอ้ย
เออพันทั้งเกาด้วยเล่นด้วยอึ๊บนี่เก่งเว้ย น้ำพุยังเก่งแต่ว่า ที่ล่มขึ้นมาก
คันเราบ่ไปเล่นก็มันมากับบ่เล่น
อืม หลาเป็นคนเปลี่ยนสุด
อืม เอ้ย
ครับ มีเอาตีน้ำเล่นเจอ
คือบ่เป่า
พุเล่นแล้ว
น้ำพุเป่าเร็ว <laughs> เออน้ำพุ เออ หิน
คือจังล่มฝนสิตกเล่น เก็บบอลไหวเล่น
ไปเก็บอ่ะ
เออ เหมือนฝนกำลังจะตกเลยคุณ เอฟซีเอ้ยวันนี้น้ำพุได้นอนตากฝนอีกแล้วนั่นนั่น
น้ำพุจะได้นอนตากฝนอีกแล้วค่ะ
ฝนกำลังจะมา
เออเออ
พายุมาแล้วเด้อเจ้าลมมาแล้ว
เอาสารใส่หลังแม่มันก็ได้ตัวนั้นสาร เสร็จยัง
ป้าอย่าลมมากป้าแดงจะชึงมันจะเป็นออกเลย
เออ
กลัวฝน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ น้องน้ำพุจะต้องไปเดินเปียกฝนอีกแล้วค่ะหนู
ฝนกำลังจะมา